เคยคิดไหมครับว่าห้องเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นอะไรได้มากกว่าแค่การท่องศัพท์ แล้วถ้ามันกลายเป็นภารกิจต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ด้วยอาหารเหนือล่ะ โห วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมการเรียนรู้ที่แบบสุดจะสร้างสรรค์เลยครับ มาจากเชียงใหม่นี่เอง ที่เขาเอาวัฒนธรรม ภาษา แล้วก็การทำอาหารเนี่ยมารวมกันไว้ในภารกิจเดียวเลย เรื่องมันเริ่มง่าย ๆ แค่นี้เลยครับ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากนะ เขามีสถานการณ์จำลองขึ้นมาว่า เฮ้ย วันนี้มีเพื่อนฝรั่งมาเที่ยวเชียงใหม่นะ เขาหิวมากเลย แล้วก็อยากลองกินอาหารเหนือของเราด้วย แค่นี้แหละครับ นี่คือจุดสตาร์ทการผจญภัยของเด็กๆเลย แล้วทีนี้คำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเปลี่ยนคลาสเรียนภาษาที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นการต้อนรับที่มัน โอ้โห น่าจดจำแล้วก็สร้างความประทับใจสุดๆ ได้ยังไงกัน นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่กิจกรรมนี้เขาพยายามจะหาคำตอบ และคำตอบก็คือนี่เลยครับ ภารกิจที่ชื่อว่าเชฟน้อยเจ้าบ้านล้านนา โอ้โห ชื่อน่ารักมาก คือมันเปลี่ยนเด็กๆของเราให้กลายเป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมตัวจิ๋วเลยนะครับ ที่ใช้อาหารเป็นตัวสื่อสาร ซึ่งอาหารเนี่ยก็รู้กันดีว่าเป็นหนึ่งใน Soft Power หรือพลังทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งมากๆ ของเชียงใหม่เลย คือเป้าหมายของกิจกรรมนี้เนี่ยเขาออกแบบมาได้ลึกซึ้งมากนะครับ มันไม่ใช่แค่คลาสทำอาหารเฉยๆนะ แต่มันคือการเชื่อมเด็กๆ เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองเลย ทั้งเรื่องอาหารแล้วก็ภาษาคำเมืองด้วยนะ และก็ได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษแบบ basic basic ไปในตัว พัฒนา skill การเตรียมอาหาร การจัดจานให้สวยงาม และที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือการสร้างความมั่นใจให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้นะครับ จะเห็นเลยว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันมีเป้าหมายซ่อนอยู่หมดเลย เอาละครับ มาดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เรามาเจาะลึกภารกิจกันเลยนะ ภารกิจแรก ชื่อว่า ถอดรหัสเมนูครับผม มันก็คือการจับคู่คำศัพท์ล้านนานั่นเอง จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของภารกิจนี้ก็คือ มันไม่ใช่การเรียนแบบท่องจำน่าเบื่อๆเลยครับ แต่เด็ก ๆ เนี่ยจะได้ลงมือจับคู่บัตรคำศัพท์ภาษาอังกฤษ กับชื่อวัตถุดิบจริง ๆ ที่เป็นกำเมือง หรือภาษาถิ่น อย่างเช่นคำว่า tomato ก็จะได้เรียนรู้ว่า อ๋อ บ้านเราเรียกมะเขือส้มนะ หรือ sticky rice เนี่ยมันก็คือข้าวนึ่งนั่นเอง มันคือการเชื่อมคำศัพท์ เข้ากับของจริงที่เห็นอยู่ตรงหน้าจับต้องได้ทันทีเลยครับ พอรู้จักวัตถุดิบกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ได้เวลาลงมือทำของจริงแล้วล่ะ ไปกันต่อที่ภารกิจที่ สอง เลยครับ นั่นก็คือ ปรุงและประดับเพื่อสร้างสรรค์เมนูพิเศษในแบบฉบับของตัวเอง ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม step ง่ายๆเลยครับ step แรกคือการจัดวางครับ คือเอาอาหารเหนือมาจัดลงจานให้สวยงามเลย ตรงนี้นะครับที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ทักษะมือเล็กๆ น้อยๆ กันเต็มที่ ต่อมาก็คือการออกแบบครับ คือให้ทำป้ายชื่อเมนูให้น่ารักน่ารัก น่าสนใจอ่านง่าย และ step สุดท้ายก็คือการนำเสนอ หรือการเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับแขกของเรานั่นเองครับ มันคือการเอา skill ทำอาหารมาผสมกับงาน art งานดีไซน์ได้แบบลงตัวมากๆเลย และแล้วก็มาถึงภารกิจที่เป็นไฮไลท์ เป็นหัวใจสำคัญของงานนี้เลยครับ คือตอนที่เชฟน้อยของเราจะได้เจอกับแขกตัวจริงเสียงจริงแล้ว ภารกิจนี้ก็คือการต้อนรับอย่างอบอุ่น หรือ Hello guest ทีนี้เพื่อให้เด็กๆมั่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะพูดอะไรดี เขาก็จะมีรูปประโยคต้นแบบ หรือที่เรียกว่า sentence starters เตรียมไว้ให้ครับ เป็นประโยคง่ายๆ แต่ทรงพลังมากนะ อย่างเช่น Hello welcome to Chiang Mai หรือ This is khao soi it is delicious แค่นี้แหละครับ มันช่วยให้เด็กๆ กล้าพูดกล้านำเสนออาหารของตัวเองออกมาด้วยความมั่นใจเต็มร้อยเลย เอาละครับ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเขาทำอะไร และทำอย่างไรกันไปบ้าง คำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือ แล้วทำไมล่ะ ทำไมกิจกรรมนี้มันถึง work ส่วนผสมลับเบื้องหลังความสำเร็จนี้ก็คือเรื่องของพหุปัญญาครับ ทฤษฎีพหุปัญญาหรือ multiple intelligences เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเลย มันคือแนวคิดที่ว่า คนเราเนี่ยฉลาดได้หลายด้านมากๆครับ ความฉลาดมันไม่ได้วัดกันแค่เรื่องเรียนเก่งในห้องเรียนอย่างเดียว แต่มันยังมีความฉลาดด้านการใช้ภาษา ความฉลาดด้านการใช้ร่างกาย การเข้าสังคม แล้วก็อีกหลาย ๆ ด้านเลยครับ แล้วพอย้อนกลับมาดูกิจกรรมนี้ โอ้โห ชัดเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันช่วยพัฒนาปัญญาด้านต่างๆ ได้ยังไง ตอนที่ให้จับคู่คำศัพท์เนี่ย ก็ได้พัฒนาความฉลาดด้านภาษาไปเต็มๆ ตอนที่ให้จัดจานอย่างประณีต ก็ได้ฝึกความฉลาดด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว แล้วตอนที่ให้สวมบทบาทเป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับแขก ก็ได้ส่งเสริมความฉลาดด้านมนุษยสัมพันธ์เข้าไปอีก คือกิจกรรมเดียวแต่กระตุ้นความสามารถได้แบบรอบด้านจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากิจกรรมนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่าคลาสสอนทำอาหารทั่ว ๆ ไปเยอะเลยครับ แต่มันคือพื้นที่การเรียนรู้ที่ถูกคิดและออกแบบมาอย่างดีมากๆ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้ค้นพบ แล้วก็ได้โชว์ศักยภาพ ในด้านที่ตัวเองถนัดออกมาให้เต็มที่ และนี่ก็คือบทสรุปสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลย การเรียนรู้จะน่าจดจำขึ้นเยอะ ถ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวอะไรสักอย่าง สอง คือ วัฒนธรรมนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือสอนภาษาที่ทรงพลังสุดๆ สาม. การได้ลงมือทำจริงๆ เนี่ยช่วยสร้างความมั่นใจได้มหาศาลเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เราสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความฉลาดได้ในทุกๆ รูปแบบเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า แล้ววัฒนธรรมท้องถิ่นในบ้านเรา ในที่อื่นๆ เนี่ยจะสามารถหยิบมาสร้างสรรค์ ให้กลายเป็นบทเรียนที่ยอดเยี่ยมบทต่อไป ได้อย่างไรบ้าง ลองนึกดูนะครับ น่าสนุกมากๆเลย